สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจบารมีหลวงปู่หมุนทุกท่านครับ คลิปนี้จะเป็น อี พี ที่หกแล้วนะครับ ที่จะมาแนะนำพระเครื่องหลวงปู่หมุน ที่ผมและทางร้านเราได้ออกไปเช่า และรับซื้อบ่อยๆนะครับ ก็จะมี ท้าวเวสชนะมาร นะครับ ท้าวเวสชนะมาร และอีกองค์หนึ่งก็จะเป็นท้าวเวสจักรพรรดิ นะครับ พี่ๆที่อยู่ทางบ้านที่มีพระเครื่องพระบูชาของหลวงปู่หมุน ส่งรูปมาให้ทางร้านเราพิจารณาก่อนได้นะครับ ถ้าทางร้านเราพิจารณาแล้วถูกใจ ทางร้านเราก็จะติดต่อกลับไป ทางร้านเรารับเช่าไม่จำกัดวงเงินนะครับ องค์นี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณรุ่นชนะมาร นะครับ ด้านหน้าพิมพ์ก็จะประมาณนี้ และด้านหลัง พิมพ์ก็จะประมาณนี้ ใต้ฐานจะมี เอ่อ จานตัวเลข เป็นนัมเบอร์ของแต่ละองค์แต่ละองค์ นะครับ และองค์นี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณรุ่นจักรพรรดิเนื้อเงิน นะครับ รุ่นนี้จะมีด้วยกันทั้งสองเนื้อ เนื้อเงินและเนื้อนวะ พี่ๆที่อยู่ทางบ้านท่านใด มีแล้วเกิดความสงสัยว่า รุ่นนี้เป็นรุ่นไหน พระท้าวเวสที่พี่ที่อยู่ทางบ้านมีว่าเป็นสงสัยว่าเป็นรุ่นไหน ส่งรูปมาให้ทางร้านเราดูได้นะครับ ทางร้านเราจะพิจารณาให้นะครับ และสำหรับพี่ๆที่อยู่ทางบ้านที่มีพระเครื่องหลวงปู่หมุน สามารถส่งรูปมาให้ทางร้านเราพิจารณาได้เลยนะครับ หรือจะเป็นหลวงปู่หลวงพ่ออื่นๆ ก็สามารถส่งมาให้ทางร้านเราดูได้นะครับ หรือจะให้ทางร้านเราเหมาพระเครื่องพระบูชา พระเก่าและพระใหม่ ทางร้านเราก็สามารถเหมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ